หน่อไม้บ่
หน่อไม้ หน่อหนึ่ง
ฟังผุนให้เขาหาปลาเนาะ เข้ามาหา
เอาเก็บเอาเรื่องเก็บเอาให้หลาย เอาไปตำ เอาไปตำ เอากระต่ายไปใส่น้ำมันอะไรแม่ เอากระต่ายไปใส่หอยอันนี้ อันนี้หน่อไม้ใส่น้ำอีปอน
หน่อไม้นั่น
แม่ยิน ให้อีปองนะ
อุ้ย ยิน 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 มาพี่ มาพี่ ยิน คุณหน่อไม้ คุณ คุณ เห็นบ่หน่อใหญ่ๆ นั่น
ป๊าด กินแรง
มึงมาสับ มึงมีเสียม มึงมาสับ
หน่อใหญ่ๆ สมๆ พุ้นเนาะ
เออ
สับเบิ่งไปเถอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ป๊าด หน่อไม้แหม สองหน่อ สามหน่อ ผู้ได้หั่น หน่อใหญ่ปะคัก อุ้ย เลิศ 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 เย็นนี้กินแกงหน่อไม้ พี่น้อง เพีย หน่อไม้
นี่นะคะทุกคนค่ะ อันหน่อไม้ที่ไปหามามื้อนี้นะ สำหรับคลิปคนในคิวแตกนะคะ สามเทยนะคะ พี่น้องหาหน่อไม้มาดำอื่นนะสิ จักแล้วก็สิต้มแช่ไว้เพื่อได้กินกับส้มตำ แกงกิน แกงกันได้มื้ออื่นเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ เออ แกงหน่อไม้แคนๆ ใส่บักอึ พี่น้อง บักอึ อันกำลังเป็นหน่วยหลังบ้าน หน่วยซ้ำกำปั้นกำปั้นสิ เพราะว่าต้มใส่แซ่บแซ่บ มื้อนี้แกงปลา แกงปลาดุกนะคะ วันนี้เมนูน้องผึ้งเองนะคะ นี่พากันเด็กหน่อยไปหาอยู่หากิน ผมได้บักหอยมาพร้อม บักหอยเจ้าอยู่ใส่แล้ว เอ๊ะ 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 บักหอยก็อยู่นี่ อุ้ย บ่ลืมลวกบักหอยใส่พี่น้อง นี่มีบักหอย ลวกบักหอยใส่กินกับส้มตำนะวันนี้นะ นี่ ค่านี้มันหาอยู่หากินง่ายพี่น้องค่ะ ไปหาอยู่หน้านี่ได้นี่ อยู่ห้วยอยู่หน้านี่มันก็มีนะคะนี่ บ่อึดบ่อยาก ในรถบ้านก็มีไฟแสงสีติดอยู่บนนี่เด้อ เห็นบ่ ฮู้แล้วว่าข่อยมักกินเหล้าบ่ <laughs> ติดไว้เบิดแล้ว แล้วก็มีโซลาร์เซลล์นะคะ มีโซลาร์เซลล์อยู่หน้าบ้านนี่สิเลยนี่ ซื้อมาแต่ว่ายังบ่ได้ใส่เสานะคะ ก็เลยว่างไว้สักก่อนให้มันตากแดดมื้ออื่นนะคะ นี่แล้วก็ติดป้ายหน้าร้านหน้าบ้านแล้วเนาะ น้องผึ้ง น้องผึ้งติดป้ายนะ เปิดหน้าต่างให้หยังนะสู เปิดแอร์ได้พี่นี่แม่ มาแล้วนะคะ ไป นะคะตรงไฟอันไฟเมื่อกี้เนี่ยผมจะมาติดหน้าบ้านหมองนี่พี่น้อง ตรงนี้แล้วตรงนี้จะทำเป็น กระต๊อบขึ้นพี่น้องอันเฮ็ดเสาขึ้นมุ่งหลังคาเนี่ยอันนี้ที่นั่งกินข้าวนั่งอะไรนี่ที่จะชิวๆได้นะคะแล้วก็ไฟแสงสีจะ ระยิบระยับทั่วไปนี่เลยที่เดี๋ยวเที่ยวนะฝนตกพี่น้องตรงนี้บรรยากาศได้ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะวันนี้ต้นไม้จะเป็นดอกแล้ว นี่ มันก็สวย น้องในบ้านนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายในบ้านให้ดูนะเขาทำอะไรกันนะคะ มาก็แล้วบ้านใส่หนึ่งโมงนี่จะปูยางให้เบิดแต่ไปทั้งไม่เวลาขับไปเบิ้งเลยพี่น้อง บ้านยังจัดไม่เสร็จโซฟายังไม่แล้วเลยนะจ้านี่ มันสวนมีไฟระยิบระยับมุบมิบมุบมิบ เป็นโซลาร์เซลล์นะคะพี่น้องโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะบนบ้านนี่ เป็นการแบบน้องผึ้งมากมันประหยัดไฟดี สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เป็นน้องปองป่ายนะคะวันนี้อยู่กับน้องผึ้งนะคะกับรายการผึ้งนัวค่ะเมื่อนี้บรรยากาศได้นะคะฝนตกพากันไปหาหน่อไม้มาแล้วไปเก็บบักหอยมาแต่เว้นๆแล้วบนเล็กเว้นแต่วังค่ำนี่แหละ นะคะเจอกันได้นะคะวันนี้นะคะช่องผึ้งนัวนะคะโอ้ยพ่องน้อยคิ้วแตกนะคะลงหน้าลงหลังอยู่
ลงตลอดกาล
และการสามเธออุ้นทำซุปคือหอมแถม
นางไปปักไฟ
ฝนตกฝนลิ่นแต่ค่ำๆบุละอาบน้ำโตนสาหนาบ้านเรียนแล้วละกะ
พี่เบิ่ง
บุ้ย ยั่วๆนะคะรวยหลายเนาะกินข้าวขาบละพันเฮา
อืม สวยและรวยมากค่ะติ
อ๋อไปยังบันนี่
พักกันกินบุ้ยใส่แหม เลิศอยู่นะเรามีเลิศนะเจ้าเลิศ พี่น้องค่ะอันนี้กำลังตัดคลิปนะคะสามเธอประท่านออกมาพี่น้องเมื่ออาบน้ำแต่เว้นๆถ้าเป็นสิ่งที่ตายจะได้บุ มันบอกว่ามันไปอาบน้ำ จนปานีประท่านออกมาอยู่
งานเลย
อีเนี่ยบ่ตอบสนองอีปอกว่า ธนาคารแบบ ที่ฉันจะหาไปอีกนะ ฉันบอกว่า
อันนี้ลงแซ่บบอตำกุ้ง
แบบ เลิศ
เอามายองนี่หน่อยซินี่ ใช่ไหม
นัวครับ
นัวบอ
ข้าก็คือเพิ่งซ่อมเจ้าอยู่เคยบอกว่า
แบบสด
มันกุ้งมันสดด้วยแล้วก็เราก็ตำเองไงตำเองนะพี่น้องเนี่ย ผักสวนครัว
ขออนุญาตเทใส่
ดำลงเลยจ้า
ลิขสิทธิ์แล้วนึง
อุ้ยเลิศ
เปิดเพลงบาบาเปิดเพลงบาบา
ขับปุ่นใส่ได้เนาะ
อืม
เปิดทีวีคอนนะ
มันดีเบิ่งหนังตลกเด้อฉันขอฝาก
ใส่กล่องไอโฟนไทยแหละแบบฉันใส่ไอโฟนไทยอัน แล้วก็พ่อไม่อยู่เทียงฉันก็ใส่ GoPro นะเปรียบเทียบภาพกันแบบภาพไอโฟนแบบสวย
เอาบ่
ไอโฟนมันสีสวยกว่าเยอะใด
GoPro เป็นหมาไปเลย <laughs> GoPro แบบ
แต่ว่าเรื่องระบบ GoPro มันอันนี้กว่า
นั่งสินะ
ดีกว่า
ไงมัน
ก็ดี
กล้องโดยตรง
ไม่
กว่า
ซื่อ
GoPro นะถ่ายกับแสงจะสวยมาก
นี่เธอเบิ่งเอา คนเธอเบิ่งอัน ภาพไอโฟน
นี่ซุ้มปึกซุ้มหึกซุ้มหนา
อ๋อเรื่องความสดแมนความสดไอโฟนมันได้กว่า
ยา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 
ความน้อยเด้นี่ใส่
กูมันบ่ปลูกมัน
คอยสิบอกซะดอกเขาบอกความจริงซะด้วยจากใจจริงเด้อ
อันนี้น้อยในป่า อันนี้ขนาดในป่านะนี่
ใจ
บันนี้มาเบิงที่เบิงอยู่เทิงเถียงบันนี้ทายโกโปร
เออไอโฟนมันแจ้ง
โกโปโกโปเรื่องเงินบ่ได้เรื่องเงินบ่ได้อยู่แล้วโกโปน่ะเรื่อง
อันนี้ฉันปรับสีเด้
บ่ได้ลืมมันก็คือมันถ่ายไม่ได้
เงิน อ๋อถ่ายคลิปบอกหรือบอก
เออสิบอกก่อนสิไหวฟังเด้อ
เอาก็จะต้องบอกยังปรึกษากู
บอกยังไงบอก
นี่เด้อซุ่มนี่เด้อนี่คอยไล่หนีไล่เธออะไรคอยไล่หนีก็บ่ได้อยากได้มันถึงไปหนา คอยว่าคอยจะสีเขาให้พร้อมเท่านี้นั่น สู้คือบ่หนี
ไล่ฉันเหรอ
ก็ฉันเป็นเมียน้อยเจ้าเนี่ยฉันบอกจะเคลียร์แล้ว
อีหยาอีกีบกูสิเจลใส่ตามึงเจลตำบักตำกุ้งสดกูบอกไปก่อน
อีหมวดจะแนวเดี๋ยวนี้ฮะบ่เปลี่ยนมุกเล่นเอาเป็นจังได๋
เออเนาะ
โอ้เปลี่ยนนกมุกเล่นได้บ่
เออ
คลิปใดก็คลิปนั่น เออเอาไม่สนะ
ก็เจ้าเป็นแม่เล่ามึงก็มาสีตัว
เออเจ้าเป็นเมียเราก็ได้เออ
มึงเป็นยังไง
เป็นกะลี
เออแล้วไป
คัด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 เอาไหม เอาไป เริ่มไหมสั่น
มาเด้อพี่น้องบางคนตะเรือ หมออันนี้อีก2 ชั่วโมงจะได้ที่แตก อะไรเป็นอะไร
กินแตะกุ้ง
มากับพ่อหมา ภาษาอินอินเนาะอินอินกินเขาอิ่มแล้วซินดี้
มันจะดีอย่างนางตัก จะเป็นน้ำเดียว
โอ้ยยั่วยั่ว น้าปลาแดกแซ่บ
เออกุ้งมากินนะ
ชิมอันนั้นอร่อย
โกโปรต้องถ่ายตอนกลางเว้นเท่านั้น
ใช่คอมเมนต์เท่านั้น
กาวินน่ะกาวินนางจะสวยมากนะ บรรยากาศบ้านน้องเพิ่งได้มากเลยว่าสันโอ้ยฝนแห่งตกลิ้นเนี่ยไฟเต็มเฮือนนะคะโซลาร์เซลล์เต็มบ้านนะคะมันก็เลยสวยใช้ไฟแสงสีน้ำกกหมอกกกใหม่
ปลาร้าแบบได้
กูตำใส่กะปิแล้ว
อืม
ใส่ข้าวปุ่นด้วยเนาะ
ฉันอยากกินตำแล้วนะตำยังก็ตำลงเข้าบางเนี่ยมีเรื่องไม่ได้บ่เป็น
โอ้ ก็ตำธรรมดาคือตำสิแหละแต่ว่ามันใส่สินอันนี้ซื้อ ยั่วพี่น้องยั่วยั่ว กุ้ง
ซื้อมาตำเองเนาะน้องที่
เออ
จะเข้ากัน
อุ้ยหนักกูคืองามแต่สูมือนี่
เออทางไปอ่ะ
แบบเบลๆบางคนว่าเออมันไม่แกงหน่อไม้หามาแกงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันคำ กว่าสิต้มไหมมันอันนั้นบ่ไหว
น้องกินสิกี้ตักมา
ที่หาเคยกินบ่
กว่าสิมาจักหน่อไม้มันยัง มันค่ายพ่อมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอยู่มันค่าย พ่อหมุนป้าเข้าไปหาหน่อไม้บ่ได้มื้อนี้
ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย
ที่บ้านปิดอยู่ พันสามเธอว่ากูบ่จ่ายค่าตั๋วแล้วกูบอกไปก่อน บ่จ่ายจักอี ปลาหมึกยั่วๆฝนตกมันก็เลยแบบเลิศ
อย่างก็ได้
แล้วกินน้ำ แล้วออกมาข้างนอกมาอะไรพี่น้อง
มันก็แนวหนาวงงกันนะ
ทำไมรู้สึกว่าได้เยอะกว่ารอบก่อนและถูกกว่ารอบก่อนเนาะ
เว้ยอีหลี
นี่น่าจะไปลงคลิปบ้านฉัน คิดว่า ไปลงสองมัน
มันบอกมันลงคลิปดูแต่ว่าลงคลิปอยู่
นะ
น้องก็เลยเปื่อยซ้ำ
ที่จริงฉันมักแบบ มืออื่นต้มไก่บ้าน เนาะ
จำเนาะ
พอไก่อยู่บ้านหลายผึ้งนวลนะแซ่บนัวกว่าผึ้งน้อยนะพี่น้อง
เอาปากกาฮอนมาใส่ดีกว่า
ต้มไก่บ้านไก่บ้านอยู่หลังบ้านต้มไส้ซ่า
ชาเขียว
ชาเขียว
อืม
โอลาฟเขาไม่ได้ให้กินด้วยกินแล้วกินข้าวไปแล้วไหม
อืม
ก็ยังมันจะกินน้ำใดเนี่ย
ใช่ไง หมาก็อยากกินน้ำ อีซี่นี่ยังไม่ไปมนกระสอบในอีห้านี่ก็ได้ ปล่อยได้ซ้ำนี่ล่ะหมาข้างในอีอื่นปล่อยบ่ได้เอียหน้ากับเจียบอันเอียน่ะปล่อยกับเจียมจังกันแล้วสิวะ เอียหน้ากับโอลาปล่อยบ่ได้พี่น้อง
ตั้งเขียวอยู่ไหนวะ
อะไรนะ
ตั้งเขียวตั้งสีเขียว
ไอ้สีเขียวอยู่ในห้องตาเนี่ย
อยู่ห้อง
อาจารย์ตำโมไม่เป็นตำโมนะพี่
เลย ไปคนออกมาเอาสุดไปก่อน
โม
มือจะเอาสูตรไปใส่แล้วก็
เจ้ามาลง
จัดแขวนชุด
เมื่อนี่แหละไปเอามา
เจ้าขึ้นไปกับที่เด็กโทรศัพท์ตี
เขาหลงรถเขาเอาอันยางมาใส่รถเขาคือรถผิดขั้น
โอ้ยโอ้ยสิได้กินบ่นี่ อืม
แม่เน้นในอย่างดีพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องอยู่กันมอแม่งเสร็จไล่หนีเขาอึ่งเขาหนีเขาหยาบเขาแบบไล่หนีกับบ่หนีคอยบอกแล้วเขาไล่หนีแต่จังมือแหลกที่มาพุ่น เมื่อไปคอยมา
ใจเย็น
บ่ประสัน
เออคุณน้อง
รีบไปเหรอ
ไปกองเงินได้เลย
รีบไปไหนเหรอ
มันจิ้มรสเนาะ
ผู้ที่อันพอได้สิเมื่อบอกได้สิได้คนของซอย
คอย
มึงเมื่อบ่ได้แล้ว
อืมผมมาพูด
เออคอยย้าย
ไปกับผมมาพี่
คอยย้ายจากบ้านมาคุณมาบ้านนะพี่
อืม
เนี่ยจะมาน้องมาอยู่บ้านได้บอก
มันอยู่ใกล้กันแล้วก็เอออยู่ใกล้กันก็แบบ
เหลืออยู่อีกกินกับอยู่ขอกง่วนดิ ขอกง่วนฟันน่ะน้องกินมันหลาย
เป็นจิ้มญี่ปุ่นก็ได้
เอาให้เพิ่งอะไรมั้ง ทุกอาหารจางมันติดแอร์ได้หรอของสูมันเปิดหลังเดี๋ยวมันไม่หมอบมันเรียก
อันนี้อยู่แต่ว่าค่าติดนะว่ามันซื้อแอร์มาเอารถ
ค่าติดแพงอยู่เตีย
แพงอาจารย์บอกอยู่ก็ไม่ได้ยิน
1,800
แพงอยู่นะ
รวมค่านั่นกับ 2,000 กว่า
ก็จ้างผัวกูได้จาก1,100
ถ้าว่าเขาจะ
เออได้
เพราะมันก็ไม่ได้ถือเธอเพียงแต่ว่าอย่างเขามาตีไหนซื้อ
ไอ้กินติดให้มันก็ได้ถือนะครับ
แต่ติดคิดไปเลยว่า
เรายังบ่บางโซนนี่ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกินหมูกระทะก่อน ซ้ำนี่ละ